ดูหนังสังสรรค์ปาร์ตี้เท่ากับไร้สาระเฮ้ยกูว่าแล้วทำไมกูยังจนอยู่นี่วะเออเอากำลังเป็นดราม่าร้อนเลยนะฮะกับ CEO ซี เค เจ้าของวลีเด็ดเลยนะฮะ ทุกคนมีเวลาเท่ากันครับ เขาบอกว่าการดูซีรีส์หรือว่าไปสังสรรค์ปาร์ตี้ hang out กับเพื่อนๆนี่นะฮะ คุณ ซี เค เขาบอกว่าไร้สาระ โอ้ยตายแล้วนะครับ ซี เค ยังย้ำว่านั่นเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องไร้สาระมากๆ คุณมีเวลาดูซีรีส์ทั้งวันทั้งคืน มีเวลาไปดื่ม ไปกินไปนั่งดูหนังเป็นวันๆ เสียเวลาไป สามสี่ ชั่วโมง สู้เอาเวลานั้นไปออกกำลังกาย เอาไปอ่านหนังสือ หรือเอาไปสร้างธุรกิจเล็ก ๆ หรือเป็นฟรีแลนซ์คุณมีเวลา เวลาสำหรับผมเนี่ย ทุกๆ นาทีเนี่ยมีค่าต้นทุนชีวิตเนี่ยมันไม่เท่ากัน แต่ทุกคนมีเวลาเท่ากัน เหมือนโดนด่าวะเฮ้ย <laughs> เนี่ยวันหนึ่งทั้งวันก็ดูแต่ซีรีส์เนี่ยฮะ งานนี้ฮะ ชาวเน็ตก็เสียงแตกเหมือนกัน ถามว่ามีคนที่เห็นด้วยกับคุณ ซี เจ ไหมก็มีเหมือนกันนะฮะ มีหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าการลงทุนกับเวลาเป็นสิ่งที่